สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ รถบ้าน 203 นะครับ วันนี้ผมก็มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอนะครับผม ก็เป็นรถนะครับ โตโยต้านะครับ Camry นะครับ ตัว 2.4V นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผม ปี 2007 นะครับผม นะครับ ก็ตัวรถเป็นตัวรถสีขาวมุกนะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวมุกแล้วนะฮะ แล้วก็รถคันนี้นะครับ มีการสาดสีมาให้ใหม่แล้วด้วยนะครับ คือใครที่จะเอาไปใช้ต่อนะครับ ก็คือสบายใจได้นะครับผม สีเนียบมากนะครับผมทั้งคันเลยนะฮะ แต่ว่าไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูตัวโครงสร้างนะครับ อีกสักครู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูรอบนอกก่อนนะครับ option คันนี้ได้ครบได้เต็มมากนะผมนี่ฮะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นไฟแบบระบบออโต้ด้วยนะครับผมเวลาแบบ เข้าไปในที่มืดที่อะไรนะครับ ไฟก็จะเปิดติดเองนะครับผม โอ้ผมว่าได้ไปคุ้มมากนะครับ เพราะว่าเป็น option ที่ แบบครบเลยนะครับ แบบเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆสมัยนี้ ผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ตัว สีรถนะฮะก็สวยด้วยนะครับผมแล้วก็ผม รถคันนี้เดิมๆตอนแรกเดิมๆมายังไม่มีสเกิร์ตยังไม่มีสปอยเลอร์นะครับผมจัดแต่ง ชุดสปอยเลอร์ให้รอบคันเลยนะครับผมตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็10,000กว่าบาทเลยนะครับผมเตรียมให้ลูกค้าเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับผม ล้อขอบ17นะครับ ตัวนี้เป็นยาง225นะครับผม แล้วก็ขอบ17และยางนี้เป็นยางปี22นะครับผม เพราะว่ายางตัวนี้นะครับเหมือนลูกค้าเก่านะครับเจ้าของเก่านะครับเพิ่งเปลี่ยนมาต้นปีนะครับนี่ครับปี2023นี่เองครับยางสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ ก็คือเอาไปก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็ถ่ายให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นี่ครับ โลโก้อยู่ครบครับ ก็เอาไปแต่งสปอยเลอร์ให้นะรู้สึกมันดูเต็มขึ้นนะครับผมดูไม่แบบโล้นๆเท่าไหร่นะครับ เป็นทรงศูนย์นะครับผมชุดสปอยเลอร์ชุดนี้กับชุดสเกิร์ตรอบคันนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวพาดูตัวสีโดยรอบนะครับผมของ ส่วนข้างรถหลังคานะครับสีสวยมากครับผมสาดสีเก็บมาแล้วนะฮะ ผมว่าคน บางคนอาจจะซีเรียสโอ้ยรถสาดสีมาเก็บสีมานะฮะ ชอบสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆพอได้ไปก็ซีดเร็วนะครับซีดแล้วก็ต้องไปทำสีใหม่อีกอยู่ดีนะครับผมก็เลยว่า หารถแบบนี้ดีกว่านะครับผม ไม่ต้องไปเก็บงานเยอะครับก็เอาไปแล้วก็เอาไปใช้เลยนะครับนี่นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม นี่ตัวนี้เคสนี่ผมสั่งมาให้ด้วยนะครับตอนแรกมัน คือเคสเดิมอาจจะสีมันเก่าๆอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะไม่เข้ากับรถนะฮะสีใหม่ผมก็เลยเปลี่ยนเคสมาให้ด้วยนะฮะ นี่ก็อีก option หนึ่งนะครับผมนี่ เวลาแบบ จอดรถตากแดดนะครับ ก็สามารถสั่งจากรีโมทได้นะครับ เปิดกระจกรอบด้านนะครับ แล้วพอกดล็อกนะฮะ แล้วกดล็อกค้างไว้นะครับ ก็จะปิดเองอัตโนมัติแบบนี้นี่ครับ นี่ครับ option แบบ ครบจริงๆครับ คันนี้ใครได้ไปนี่แบบเหมือนได้รถยุครุ่นใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าตอน รถคันนี้นะครับ ตอนป้ายแดงนี่1.7 ล้าน 1.8 ล้านได้นะครับผม ถือว่าได้ option มาแบบครบมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูภายในกันต่อนะครับผม นี่นะฮะ ชุดสีสวยมากเลยครับผม ก็คือในมาตรฐานของ Camry นะครับ คือรถหรูหรานะครับทรงผู้บริหารนะครับผม นี่ครับ เป็น keyless นะครับผม นี่ เปิดปิดนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะพับตามนะครับผม อันนี้แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะฮะ ก็มีไฟตรงประตูนะครับ ไฟส่องเท้านะครับ ดูครับ option เต็มๆเลยครับ ก็จะมีแบบ Memory Seat นะครับผม เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ครบเลยฮะ นี่ครับ เป็นแบบ Push Start ด้วยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มี Air Auto นะครับ แยก2ฝั่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับ เป็นชุดตกแต่งเป็นลายไม้ของเดิมนะครับ ยังไม่มีถลอก ยังไม่มีแบบ ลอกนะครับผม นี่ฮะ ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวเก็บของครบครับ เป็นกระจกตัดแสงนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ตัวบังแดดแต่งหน้านะครับ มีไฟติดด้วยครับ ที่เก็บแว่นครับผม ไฟส่องอ่านหนังสือนะฮะ ส่องแผนที่นะครับ นี่ อันนี้ ฝั่งคนขับครับ โอเคนะฮะ ชั่นเต็มๆมากนะครับ นี่ครับ ก็มีปรับเสียงตรงพวงมาลัยนะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ปรับแอร์นะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวลองก็เป็นระบบแบบ Push Start นะครับ นี่ครับ ผมก็จะลอง กดปุ่มดูนะครับ เพื่อ on นะครับ นี่ครับ ระบบแอร์นะฮะ มีจอมานะครับ มีกล้องถอยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดดูเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 230,000 นะครับผม ก็ว่าถือว่ายังไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารถมันก็10กว่าปีแล้วนะครับผม แต่สภาพยังสวยเนี่ย option เล่นลูกเล่นนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนสีได้นะครับผม สีฟ้าสีแดงสีขาวนะครับ นี่ Memory Seat มีกระจกปรับออโต้นะครับ มี Cruise Control นะฮะ ครบนะครับ มี Airbag นะครับผม ดูภายในนะครับ ลายไม้ก็ไม่มีถลอกนะครับผมยังสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับ เบาะนะครับตัวเบาะนี่จะเป็นเบาะแบบมีแอร์ด้วยนะครับผมเป็นแบบแอร์เป่าออกมาด้วยนะครับจากเบาะนะฮะ คือว่าเหมาะมากครับกับบ้านเราที่เมืองร้อนนะครับนี่ครับอันนี้เป็นชุดแถม สำหรับผมที่ผมแถมให้เพิ่มนะครับเป็นพรม 7D นะครับผม นะครับ ผมเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วคือพร้อมใช้เลยนะครับสวยด้วยนะครับ ก็คือจะเลือกสีให้เข้ากับโทนภายในรถนะครับรถคันนี้สีครีมก็เลยเอาเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ขอสีเข้มไว้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่ต้องเลอะง่ายนะครับ นี่ครับภายในหลังคาสวยครับผม ไม่มีรอยเจิมเลอะเทอะอะไรนะฮะ ครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูข้างหลังนะฮะ นี่แผงประตูข้างหลังนะครับ สวยอยู่นะครับนี่ผม 7D ครบนะฮะทุกตอนเลยทั้งหน้าตอนหลังนะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดอาร์คครับผมตัวโครงสร้างนะครับสำคัญเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า รถมีทำสีมาทุกคนก็ต้องกลัวกันบ้างนะครับว่าเพราะอะไรถึงทำสีใช่ไหมครับโอเคนี่ฮะสวยๆอยู่เลยนะฮะ หลักๆอ่ะผมอยากให้เน้นตรงโครงสร้างหลักนะฮะ ไอ้ที่ว่าแบบมีชนมีอะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่หนักเท่ากับการรถคว่ำนะครับผมถ้ารถคว่ำนี่หนักมากเลยนะครับถ้ามีตรงนี้ตรงแผงคานตรงนี้นะครับมีการซ่อมมานี่ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ผมดูอันนี้พาดูด้านหลังนะฮะ ดูฝั่งขวาด้านหลังนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ โอเคครับยังเรียบร้อยอยู่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่คืนนะครับผม โอเคครับนี่ฮะ ก็นี่เป็นม่านหลังด้วยนะครับเป็นหลังไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ด้านประตูหลังก็มีม่านเหมือนกันนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ไม่เสียหายนะครับ อ๋อนี่ยังเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ภายในก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู ฝากระโปรงหลังอีกทีนะครับนี่ครับ แผงประตูด้านหลังนะครับนี่ม่านครับ ก็เวลาใช้ก็เกี่ยวได้เลยนะครับผมเวลาอยากบังแดดบังอะไรนะฮะ นี่ครับ ภายในเบาะนะฮะเบาะอาจจะมียับมากนะครับตามการใช้งานนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีขาดแบบ โหดๆยังไม่มีนะครับ <laughs> นี่ครับที่วางแก้วด้านหลังนะครับครบนะครับผม เบาะคนหลังแล้วก็อันนี้เป็นประตูเปิดนะฮะ เพื่อที่จะเอื้อมมือไปหยิบของจากฝากระโปรงหลังได้นะครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมพาดูเม็ดอาร์ตต่อนะครับ นี่ครับ ประตูฝั่งนี้ นะครับ ยังปกติอยู่นะครับผม นี่ครับที่ เขี่ยบุหรี่นะครับผมว่าดีแล้วแต่ก็ดีนะครับไม่มีการใช้งานนะครับถือว่ายังโอเคอยู่ เพราะเดี๋ยวนี้คงไม่มีใครดูดบุหรี่ในรถกันแล้วนะครับใช่ไหม <laughs> นะครับ นี่ครับภายในฝั่งคนนั่งนะครับ สวยครับผม นี่มีเก๊ะเก็บของนะครับเก๊ะเก็บของนี่มีไฟด้วยนะครับนี่ครับสมุดคู่มือยังอยู่ครบนะครับ นี่ช่องเก็บของนะครับที่พักแขนนะครับ พักแขนจะมี2ชั้นนะครับผม เปิด2 โอเคครับเดี๋ยวพาดูไม้อาร์ตฝั่งอีกด้านหนึ่งครับผม นี่นะครับ สวยๆนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับรถสาดสีมา เป็นเพราะว่าสีเดิมอาจจะ ซีดตามกาลเวลานะครับผม เพราะแดดบ้านเราก็ร้อนซะเหลือเกินนะครับ10 ปีแล้วทำสาดสีสักครั้งหนึ่งก็โอเคแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลังนี่ครับเบาะไฟฟ้านะครับ เมื่อกี้ลืม แจ้งไปนะฮะแต่รถระดับนี้ก็คือได้ option อย่างเงี้ยครับคุ้มๆเลยนะฮะ โอเคนะครับด้านหลังนะครับ ก็มีถาดท้ายมาให้แล้วนะครับผม โอเคครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาเลยนะครับผมใช้น้ำมันมาตลอดนะฮะ ก็ดูที่เล่มแล้วก็ดูที่รอยเจาะยังไม่มีนะฮะที่ส่วนมากจะมีรอยเจาะนะฮะถ้ามีการติดตั้งแก๊สอะไรนะฮะ รอยเจาะด้านหลังนี้นะฮะ ยางอะไหล่นะครับผม เดี๋ยวพาดูเดี๋ยวนะผมจะพาดูใต้ล่างดูนะครับก็เป็น นี่ครับ ช่วงล่าง เดิมๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมมา ไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม นะฮะมีสตาร์ทกันดูนะครับ โอเคแบบ push start ด้วยนะครับใช้งานง่ายครับผม แค่พกกุญแจรถนะครับไว้ใกล้ๆตัวเท่านั้นเองนะฮะหรือใกล้ๆปุ่มสตาร์ทนะก็สามารถสตาร์ทติดทันทีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผม มาดูด้านหน้านะฮะ ฝากระโปรงตัวนี้เปิดง่ายหน่อยนะครับมีโช้คมาให้แล้วนะฮะใช้งานง่ายครับผม เครื่องเป็นเครื่อง 2.4 นะครับผม ของ VVTi นะครับของ Toyota ตอนรับมานะครับเหมือนมีน้ำมันซึมออกมานะครับอันนี้ผมก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ มาดูรายละเอียดตรงภายในห้องเครื่องนะครับผม นี่ครับสีสวยมากครับผมคันนี้แนะนำเลยนะฮะ ก็โอเคครับใครสนใจก็สอบถามได้นะครับคันนี้เสนอราคานะครับที่ 239,000 บาทนะครับผม ผมว่าราคานี้คุ้มนะครับผมได้รถแบบโอ้โหสภาพพร้อมใช้ขนาดนี้นะครับใครจะผ่อนก็ ดาวเพียง 5,000 บาทนะครับผมผ่อนส่งต่อเดือนประมาณ 5,800 นะครับ โอเคครับใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ